อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่กำลังติดตาม ช่องแม่มูสะใภ้บาห์เรนอยู่นะคะ วันนี้นะคะมูนิร่าจะพามา ทำอาหารเสริมให้น้องซาร่านะคะ ก็จะเป็นอาหารเสริมง่ายๆนะคะ ก็คือข้าวโอ๊ตตุ๋นฟักทองนั่นเองนะคะ ก็จะง่ายๆหน่อยเนาะ พอดีว่าตัวเล็กนะคะไม่สบายนะคะ น้องซาร่าไม่สบายมา 3-4 วันแล้วนะคะ ก็วันก่อนนะคะ ก็ได้พาน้องไปหาหมอนะคะ ก็หมอก็ได้ทำการเจาะเลือดน้องนะคะ แล้วก็วัดไข้น้องนะคะ เอาเลือดน้องไป ตรวจนะคะ แล้วก็ ผลปรากฏว่านะคะ ในเลือดน้องนะคะ มีเชื้อไวรัสนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หมอเขาก็ประสานงานไปที่ศูนย์โควิดนะคะ ให้น้องไปตรวจโควิดที่ศูนย์นะคะ แล้วเมื่อวานเราก็ได้พาน้องเดินทางไปตรวจโควิดที่ศูนย์นะคะ แต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ น้องซาร่าไม่มีโควิดค่ะ เพียงแต่เป็นเชื้อไวรัสธรรมดาของ น่าจะเป็นไข้ธรรมดาของเด็กเนาะ เพราะว่าอากาศที่บาห์เรนตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะทั้งลมทั้งหนาว แล้วก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ ก็ทำให้เด็ก ไม่สบายได้ง่ายนะคะ ก็ตอนนี้น้องก็ อาการก็เริ่ม เย็นขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ยังมีตัวรุมๆอยู่นะคะ มูนิร่าก็ได้ เช็ดตัวให้น้องเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะเข้าไปดู ข้าวโอ๊ต กับฟักทองที่มูนิร่าได้ตุ๋นไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นหน้าตาซุปข้าวโอ๊ต นะคะ ใส่ฟักทองนะคะ เป็นอาหารเสริมง่ายๆของน้องซาร่านะคะ วันนี้เนาะให้น้องได้กินอุ่นๆนะคะ อาหารใหม่ๆสดๆใหม่ๆเนาะพอดีว่าน้องไม่สบายอย่างที่มูนิร่าได้พูดไปนะคะ แล้วเมื่อวานนะคะ หลังจากที่พาน้องไปตรวจโควิดนะคะมูนิร่าก็ได้แวะไป ว่าจะไปหาซื้อตัวซิลิโคนนะคะ เวลาทำอาหารบดนะคะ เสร็จแล้วว่าจะใส่ตัวซิลิโคนแล้วอัดฟรีซไว้แต่มันไม่มีเนาะ ก็เลยไปได้ กล่องเล็กๆมานะคะ ได้มา2แพ็คนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 400 ฟิลนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่บาห์เรนนะคะ มีลูกน้อยอยากได้กล่องนี้ได้เอาไปใส่อัดฟรีซแยกข้าวให้น้องนะคะ ก็ไปได้เลยนะคะ อยู่ที่ร้านไทยลอสนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เป็นกล่องกระทัดรัดนะคะ อันนี้มูนิล่าก็ได้ล้างเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปปั่นข้าวให้น้องนะคะ แล้วก็จะเก็บใส่ในกล่องนี้ไว้นะคะ อัดฟรีซไว้นะ ลืมบอกเมื่อวานนี้ก็ไปได้ตัวนี้มาด้วยนะคะ เป็นที่เครื่องบดมือนะคะ เครื่องบดมือเครื่องปั่นมือนะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันใช้งานได้โอเคหรือเปล่านะคะ ราคาไม่แพงมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 7 BD นะคะ 800 ฟินเนาะ ก็อยู่ถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 600 ถึง 700 บาทนิดๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นะคะ
เดี๋ยวเราไปบดข้าวให้น้องกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวโอ๊ตตุ๋นฟักทองของน้องซาร่านะคะมันก็ได้ บดมือนะคะ ใช้เครื่องบดมือนะคะ บดเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตักแยกใส่กล่องกันเลยค่ะ กล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เล็กนะ ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาซุปข้าวโอ๊ตใส่ฟักทองที่แบ่งใส่กล่องเรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าตากล่องเล็กๆตะมุตะมิที่มูนิล่าเอาให้ดูตอนต้นวิดีโอนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เตรียมไว้ 8 กล่อง ก็พอดีเป๊ะเลยนะคะ แบ่งใส่กล่องพอดีเป๊ะเลย กล่องนี้นะคะอยู่ที่ปริมาณ 3 ออนซ์นะคะ หรือว่า 85 ml นั่นเองนะคะ มูนิล่าก็แบ่งได้ 8 กล่องพอดีนะคะ ก็จะเอาไปเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะมาแบ่งให้น้องทานวันละมื้อนะคะ ก็คือเป็นช่วงมื้อสายๆของซาร่านะคะ เพราะว่าซาร่าก็เพิ่ง 6 เดือนครึ่งเนาะ อีก 5 วันก็ครบ 7 เดือนเต็มนะคะ แต่ว่ามูนิล่าก็ยังให้น้องทานอาหารเสริมเพียงวันละมื้อนะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องได้ครบ 7 เดือนนะคะ มูนิล่าก็จะเพิ่มมื้อเข้ามาอีกเนาะ ก็เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้มูนิล่าด้วยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เผื่อเป็นกำลังใจให้มูนิล่าได้ทำคลิปต่อๆไปอีกนะคะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะ มาสลามา สวัสดีค่ะ